เลย การที่เราจะเป็นแม่ใครสักคนนะ มันดูได้สองอย่าง หนึ่งทางสายเลือด สองพฤติกรรม แม่ลูกบางคู่เนี่ย อยู่กันตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ กว่าลูกจะรู้ความจริงอ่ะ ว่านี่ไม่ใช่แม่แท้ๆอายุ30-40ก็มี แม่เขาขอมาเลี้ยง หรือเป็นลูกน้องชาย ลูกพี่ชาย หรือเด็กที่อยู่กับปู่กับย่ากับตากับยายอะไรเงี้ยเขาก็เรียกพ่อเรียกแม่เขาก็เลี้ยงดูกันแบบด้วยความรักเหมือนลูกจริงๆ แล้วลูกก็รู้สึกผูกพันแล้วก็ ไม่ได้ต้องการแม่แท้ๆก็ต้องการแค่คนที่เนี่ยที่เป็นแม่เขาในปัจจุบันเนี่ย บางคนแม่ทิ้งไปแล้วพอโตกลับมาทวงสิทธิ์จากคนที่เลี้ยงอยู่เขาเด็กยังไม่ยอมไปเลย เขายังขออยู่กับคนที่เขาเลี้ยงเลย แต่คุณเนี่ย DNA ไม่รู้ เพราะผมไม่เห็น สอง คุณทิ้งไปตั้งแต่3 ขวบไง แลกทุกอย่างแลกรถแลกบ้าน เอาทุกอย่าง ไม่เอาอย่างเดียวคือลูก ที่คุณบอกว่าคุณรัก ที่คุณบอกว่าคุณแม่สนิทกับน้องโมมากน้องโมอย่างงู้นอย่างนี้ทำเพื่อ เราสนิทกันมากมีอะไรปรึกษากันตลอด แน่ใจเปล่า ตอแหลเปล่า ใช่แน่เหรอ ทุกครั้งที่ คุณแตงโมเขาสัมภาษณ์เขา เมื่อก่อนอันนี้ก็ไม่เคยพูดถึงคุณเรื่องนี้เลยนะ เอาจริงไม่ไหว บางคนเนี่ยนะ แม้แต่ลูกหมาลูกแมวเสียไปนะคุณเชื่อไหม โอ้โห เขาร้องไห้เป็นเดือน เสียใจเป็นปี ผมเนี่ยหมาหายไปตัวนึงเนี่ยจนถึงทุกวันเนี้ย
ผิวคิมหอมนุ่ม